อ่าสวัสดีนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับคณิตศาสตร์ป .หก นะคะ Math Class วันนี้นะคะ วันนี้ป .หก เราจะมาลงเรื่องการแก้สมการกันนะคะ ไปพบกับการแก้สมการกันเลยค่ะ สู้ๆนะคะ ก่อนที่คุณครูจะสอนเข้าเนื้อหานะคะ ที่คุณครูจะสอนวันนี้ คุณครูจะทบทวนการแก้สมการให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินักเรียนมี a บวกสองเท่ากับห้า โดยทั่วไปแล้วเวลานักเรียนจะแก้สมการนะคะ นักเรียนก็จะใช้วิธีการนะคะนำสองมาลบเข้าทั้งสองข้างของสมการแบบนี้ใช่ไหม บวกสองลบสองเท่ากับห้าลบสอง นะคะ หมดไป a เท่ากับสามถูกต้องไหมคะ หรือไม่ถ้านักเรียนมี b ลบสี่เท่ากับสิบ นะคะ เราก็เอาสี่บวกเข้าทั้งสองข้างของสมการ นักเรียนก็จะได้แบบนี้ถูกไหมคะ อันนั้นคือแบบหลักการจริงๆที่นักเรียนเรียนมานะคะ ก็คือ b เท่ากับสิบสี่ เนาะ หรือถ้าเป็นคูณก็คือ อ่า สองคูณ b เท่ากับ อ่าสี่สมมุตินะคะ เราก็นำ สองหารเข้าทั้งสองข้างของสมการ สองหารเข้าทั้งสองข้างของสมการ นะคะ ก็จะได้ b เท่ากับ สอง นะคะ หรือถ้า b หารสี่เท่ากับ สิบ เราก็นำสี่คูณเข้าทั้งสองข้างของสมการ อ่ะ นะคะ ก็จะได้ b เท่ากับสี่สิบ นะคะ อันนี้ก็คือในแบบที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ ก็คือถ้ามันบวกอยู่เราต้องการหาค่าของตัวแปร เราก็นำมาลบทั้งสองข้างของสมการ นะคะ ถ้ามันลบอยู่ เราต้องการหาค่าของตัวแปร นักเรียนก็นำมาบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการ นะคะ ถ้ามันคูณอยู่นะคะ เราต้องการหาค่าของตัวแปรนะคะ เราก็นำตัวนั้นมาหารเข้าทั้งสองข้างของสมการ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้ามันหารอยู่นะคะ นักเรียนต้องการหาค่าของตัวแปร นักเรียนก็นำมาคูณเข้าทั้งสองข้างของสมการ มันก็จะได้ตัวแปรที่นักเรียนต้องการหาค่า อันนี้คือหลักการที่นักเรียนจะแก้สมการ นะคะ แต่พอนำไปใช้จริงๆนะคะนำไปใช้จริงๆนะคะ ครูจะสอนแบบให้นักเรียนคิดเร็วเลย ก็คือในแบบวิธีการย้ายข้างเลยนะคะ อย่างสมมุติเรามีสมการอยู่สมการหนึ่ง นะคะ ถ้านักเรียนอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องดูพจน์ที่มีอยู่ฝั่งตัวแปรนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายตัวมีสองพจน์ก็คือ สี่เอ็กซ์ กับลบหนึ่งนะคะ เราจะกำจัดตัวที่อยู่ไกลกับตัวแปรก่อนก็คือลบหนึ่งนะคะ ครูก็จะสอนวิธีวิธีย้ายข้างเลยนะคะ ถ้าทำในแบบที่หลักการคณิตศาสตร์ก็คือนะคะ เอาลบ เอาหนึ่งมาบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้ครูขวัญดาวจะย้ายข้างเลยอ่านักเรียนดูนะคะ ครูก็จะได้เป็น สี่เอ็กซ์ เท่ากับ สิบเก้า ลบอ่ะโทษค่ะย้ายมาบวกนะคะ บวกหนึ่งนะคะ ลบอยู่ย้ายมาบวก ตรงนี้ก็จะเป็น สี่เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะตอนนี้เราต้องการหาค่า x สี่ทำอะไรอยู่กับ x คะ ถ้าเขียนตัวเลขติดตัวแปรหมายถึงการการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้สี่หมดไปเราต้องย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเมื่อย้ายสี่มา ฝั่งขวาก็จะกลายเป็น ยี่สิบ หารสี่ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเป็น ห้า โอเคไหมคะ อ่ะลองอีกข้อหนึ่งนะคะ อ่ะลองข้อสองนะคะ สามเอ็กซ์ บวกเจ็ด เท่ากับ สิบสาม นะคะ เรากำจัดบวกเจ็ด เราย้ายเจ็ดไปลบนะคะ ก็จะเป็น สามเอ็กซ์ เท่ากับ สิบสาม ลบเจ็ด ถูกต้องไหมคะ สามเอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ หก เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว สาม คูณอยู่กับ x เราจะทำให้สามหมดไป เราย้ายสามไปหาร เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ หก หารสาม นะคะ x จึงมีค่าเท่ากับ สอง นะคะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คุณครูฝากการบ้านสองข้อ นักเรียนลองฝึกทำข้อ ข้อสามกับข้อสี่นะคะ การแก้สมการโดยการย้ายข้างนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นวิธีลัดนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเฉลยข้อสามกับข้อสี่กันลองดู ว่านักเรียนสามารถทำได้ไหม ถ้าเกิดทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามมาทางไลน์ครูขวัญดาวได้นะคะ คุณจะตอบให้นะคะ หรือส่ง Messenger มาก็ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแก้สมการคณิตศาสตร์ป หก นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ไหมเอ่ยนะคะ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ inbox หรือว่านักเรียนสามารถไลน์มาหาครูขวัญดาวหรือถามครูขวัญดาวได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณครูยินดีนะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้นะคะไว้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเฉลยการบ้านนะคะกันนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบเอ่อคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ